สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มีรูปอาหารมาฝากกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นรูปอาหารต่างๆเหล่านี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้าง จากรูปอาหารต่างๆ คาดว่าหลายๆคนคงจะทายกันถูกใช่ไหมคะ ว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกัน ใช่แล้วล่ะค่ะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ฮอร์โมนกับความหิวนั่นเอง ความหิวและความอิ่มถูกควบคุมโดยสมองส่วนไฮโปทาลามัส และมีการทำงานร่วมกับฮอร์โมนในระบบย่อยอาหารได้แก่ เกรลิน หรือฮอร์โมนแห่งความหิว ซึ่งเป็นฮอร์โมนกลุ่มเพปไทด์ที่สร้างจากกระเพาะอาหาร จะหลั่งออกมาเมื่อท้องว่าง หรือในช่วงที่ไม่มีอาหารในกระเพาะอาหาร แล้วลำเลียงผ่านระบบหมุนเวียนเลือด ไปออกฤทธิ์ที่สมองส่วนไฮโปทาลามัส เพื่อกระตุ้นความหิวให้เกิดความอยากอาหารนั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เกรลินจะหลั่งออกมามากกว่าปกติ ในขณะที่รู้สึกเครียดหรือวิตกกังวล ทำงานหนักและพักผ่อนไม่เพียงพอ นอนดึกส่งผลให้ร่างกายรู้สึกหิวง่าย และอยากกินอาหารตลอดเวลา ทั้งๆที่กินอิ่มแล้ว ทำให้กินอาหารได้มากขึ้นกว่าปกติ และเกิดการสะสมไขมันในร่างกายค่ะ เรามาดูกลไกความหิวและความอิ่มกันบ้างนะคะ เมื่อถึงเวลามื้ออาหารแล้วท้องว่าง จะรู้สึกหิว เกรลินจะถูกหลั่งออกมาจากกระเพาะอาหาร ทำให้เกิดความอยากอาหาร แต่เมื่อเราได้รับประทานอาหารเข้าไปแล้วนะคะ ระดับเกรลินก็จะลดลง ซึ่งร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนเพปไทด์ YY ออกมาจากลำไส้เล็ก และเลปตินออกมาจากเซลล์ไขมัน ความอยากอาหารก็จะลดลง ทำให้เกิดความอิ่มนั่นเองค่ะ การควบคุมความหิวและความอยากอาหารให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม สามารถทำได้ดังนี้นะคะ ก็คือ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ จะกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งเกรลินออกมามาก ส่งผลให้รู้สึกหิวมากกว่าปกติ หลีกเลี่ยงความเครียดและความวิตกกังวล เนื่องจากความเครียดและความวิตกกังวลจะทำให้ร่างกายหลั่งเกรลินออกมามากกว่าปกติ ดังนั้นควรลดความเครียดและความวิตกกังวล โดยหางานอดิเรกมาทำนะคะ อย่างเช่น วาดรูป เล่นดนตรี ทำอาหาร รับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูง เนื่องจากอาหารที่มีโปรตีนสูงจะช่วยยับยั้งการหลั่งเกรลินของร่างกาย และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายช่วยเร่งอัตราเมแทบอลิซึมของร่างกาย ควบคุมการหลั่งเกรลินให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม นอกจากนี้การออกกำลังกายสามารถช่วยลดความเครียดได้อีกด้วยนะคะ เกรลินนอกจากจะกระตุ้นให้เกิดความหิวแล้วยังทำหน้าที่อื่นๆอีกด้วย เช่น ควบคุมการหลั่งอินซูลินและกลูคากอนจากตับอ่อนเพื่อรักษาระดับกลูโคส กระตุ้นการสังเคราะห์ลิพิดจากเซลล์ไขมัน กระตุ้นการสร้างกระดูก กระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อเพื่อป้องกันการเกิดกล้ามเนื้อลีบ ป้องกันการเกิดโรคเกี่ยวกับระบบหมุนเวียนเลือด และกระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนจากต่อมใต้สมอง นอกจากกระเพาะอาหารแล้ว เกรลินยังสามารถหลั่งจากอวัยวะอื่นๆในร่างกายได้อีกด้วยนะคะ เช่น ตับอ่อน ก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอฝากคำถามไว้นะคะว่า นอกจากเกรลินแล้วยังมีฮอร์โมนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับความหิว เช่น เพปไทด์ YY เลปติน นักเรียนสามารถไปสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับฮอร์โมนเหล่านี้ว่าสร้างมาจากอวัยวะใดและทำงานอย่างไร สำหรับในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ